มันคือไข่ข้างนอกเนาะบาดนี้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ไข่มันหลายครับพี่น้อง อันนี้ก็ฟัก มันฟักไข่อยู่คือ นี่ครับ ตัวนี้กำลังฟักครับพี่น้อง ไข่เป็ดหลายครับ ไข่อยู่นี่ประมาณสามแม่ครับพี่น้อง ผมเฮ็ดไอ้หม่องไข่ให้มันอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ไปไข่ตามที่เราต้องการครับนี่ ครับ เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผม บ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับ มื้อนี้ก็มีหยังนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเป็ดครับ ตอนนี้เป็ดกำลังฟักไข่ครับพี่น้อง ฟักอยู่สามครับ สามแม่ แต่ว่ามันตื่นผมออกมาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ก็มีสมาชิกใหม่ครับพี่น้อง เป็ดน้อยครับ เป็ดน้อยก็เอามา นี่ครับ เป็ดน้อย เอามานำมันแม่เฒ่าครับ โอเคครับพี่น้องครับ เบิ่งเป็ดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เป็ดนี่ครับ อันนี้ก็ไข่เป็ดครับพี่น้อง หม่องนี่ก็ฟักไข่แล้วครับ มันตื่นผมมันเลยออกมาครับ จักสินับจังใดครับพี่น้อง ไข่เป็ดหลายโพด <laughs> บ่าววีก็จักสิเฮ็ดจังใดมัน แต่ว่าหน้าหนาว อยู่นี่ก็มีสองตัวครับพี่น้อง ไข่นี่ครับ สองตัวครับ กำลังฟักไข่อยู่ครับพี่น้องครับ อยู่พุ้นก็มีนะครับ มี นี่ครับ สองตัวนี้ฟักไข่ครับพี่น้อง อยู่นี่อีกครับ โอ้ นะครับ ตื่นผมออกไปละครับพี่น้อง อยู่พี้ก็มีบาดนี้ มันคือไข่ข้างนอกเนาะบาดนี้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ไข่มันหลายครับพี่น้อง อันนี้ก็ฟัก มันฟักไข่อยู่คือ นี่ครับ ตัวนี้กำลังฟักครับพี่น้อง ไข่เป็ดหลายครับ ไข่อยู่นี่ประมาณ3แม่ครับพี่น้อง ผมเฮ็ดไอ้ หม่องไข่ให้มันอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ไปไข่ตามที่เราต้องการครับนี่ ครับ มี3หม่องครับ ที่ มันไอ้ มาตามที่เราจัดที่ไปให้ครับก็คือ วงล้อนี่ครับแล้วก็ ทางนี้ครับทางนี้ เพิ่นก็ฟักไข่อยู่ครับนี่ ผมมามันตื่นมันก็เลยออกครับ อยู่นี่ผมก็เตรียมไว้ครับนี่ เตรียมให้เป็นหม่อง ฟักไข่นะครับแต่มันบ่ฟักครับเฮ็ดจังได๋ล่ะครับพี่น้องบัดนี้ เอามาใส่ร่วมกันสิฟักบ่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ใส่ร่วมกันกับตัวนี้ มึงรู้บัดนี้ว่า มันสิเขี่ยออกหรือบ่หรือมันสิฟักให้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เป็ดก็บ่เคยนับจักโตครับว่ามันอยู่จักโต โดดแล้วครับไปนับ นี่ครับอีกหม่องหนึ่งครับ หม่องเพิ่นไข่อีกหม่องหนึ่งนี่ครับ มีอยู่3จุดครับที่ เพิ่นไข่เป็ดไข่หม่องที่เขาจัดให้ครับ แต่ว่าอีกที่เหลือก็คือมัน ไข่ สะอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สมาชิก ใหม่มาจาก เฮือนแม่เฒ่าครับ แม่เฒ่าเราบ่มี เวลาเบิ่งครับ เฮือนแม่เฒ่าก็หลายครับเป็ดก็ได้ ก็ฟักก็มีครับมันยังบ่ออก นี่ครับ เป็ดน้อยครับ มีลูก6โตครับพี่น้องมีอยู่6โตลูกมัน ผมค้างแยกไว้กรงน้อยต่างหากครับพี่น้อง ขังแยกไว้ต่างหากเพราะว่าย่านเป็ดใหญ่เหยียบนะครับ เป็ดไม่เป็ดไอ้ซุ่มตัวใหญ่ๆมันสิเหยียบมันนะครับพี่น้อง ผมก็เลยแยกไว้ต่างหาก นะครับ นี่นะครับ ผมก็เอาล้อรถใหญ่นะครับ มาวางเป็นวงเป็นวง แล้วก็เอาไอ้เฟืองนี่ครับ เอาเฟือง เอาฟางนะครับ ใส่หม่องกลางให้มันไข่ครับพี่น้อง แต่ว่ามีไข่อยู่แค่จุดนี้ครับ ที่จัดให้ แล้วก็จุดในกระบะครับ แล้วก็อยู่หม่องนี้ครับ อีกหม่องหนึ่ง นี่ครับ สามจุดที่เป็ดไข่ตามที่เฮาจัดให้ แต่ว่าหม่องล้อรถนะครับ หลายคักอยู่หั่นครับ เป็ดไข่ผมว่าเกิน 50 ฟองครับอยู่หั่น เพราะผมเคยนับตอนนั้นหลายอยู่ 30 ฟองขึ้น ตอนนั้นผมเคยนับอยู่ นี่บ่ได้นับแล้วครับ เพราะบ่อยากกวนมันครับ เพราะมันยังฟักไข่อยู่ครับ ครับพี่น้อง บ่าววีก็อยากเลี้ยงเป็ดให้มันขยายครับพี่น้อง เขาก็มาถามซื้ออยู่ครับ ตัวผู้ก็ได้ ผมก็จะขายตัวผู้ออกอยู่ครับ แต่ว่าหันมันตัวใหญ่ครับ ตัวผู้ตัวหนึ่ง 4 โลกว่าครับพี่น้อง อ่ะ สุดท้ายนี่ก็แค่นี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามให้บ่าววีนะครับ บ่าววีสิอัปเดตการเลี้ยงเป็ดให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ